สวัสดีค่ะ นิสาพรบอนสีนะคะ กลับมาพบกันกับไม้สวยๆอีกเช่นเคยจ้ะ คลิปนี้นะคะ ถ่ายลงไว้วันอังคารที่ 25 มิถุนายนนะคะ แพ็คจะส่งให้วันพรุ่งนี้วันพุธที่ 26 มิถุนายนนะ คลิปนี้เป็นโปรเคลียร์ตู้นะคะ ไม้ราคาหลักสิบนะคะ ไม้ล้นฟอร์มกระถาง 4 นิ้วทั้งหมดแล้ว รากทะลุกระถางแล้วด้วยนะคะ พิเศษวันนี้ให้ราคาเคลียร์ตู้เลยนะคะ 49 บาททุกต้นนะคะ 49 บาททุกต้นไม่พอซื้อ 5 แถม 1 เลือกต้นแถมในคลิปได้เลย อยากเอาแบบไหนอะไรกี่ต้นอยากทำไปเป็นกอ หรือยังไงก็แจ้งแม่ค้าได้นะคะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูบอนสีแม่ค้าฝากช่องทางการติดต่อไว้ก่อนเนาะ สนใจต้นไหนนะคะ จดชื่อบอนแล้วก็โทรหาแม่ค้าได้เลย ที่เบอร์ 0805194988 เบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้นะคะ ใครเป็นเพื่อนใน Facebook อยู่แล้วทักสั่งทาง inbox ได้ ใครเป็นเพื่อนในไลน์หรือมีไลน์กันอยู่แล้วก็พิมพ์สั่งในไลน์ได้ แต่ถ้าใครไม่มีเฟซไม่มีไลน์ไม่ได้เล่นโซเชียลใดๆ โทรหาแม่ค้านะคะ ได้ที่เบอร์นี้เลย ย้ำอีกครั้ง 0805194988 เดี๋ยวแม่ค้าทำการจดชื่อที่อยู่ลูกค้าสรุปยอดแจ้งรอบส่งให้อย่างชัดเจนนะคะ ฝากกดติดตามช่องของแม่ค้าด้วยนะ ถ้าลูกค้าใหม่บังเอิญแวะเวียนผ่านเข้ามานะคะ เพื่อที่ระบบมันจะได้แจ้งเตือนไวขึ้น เวลาลงคลิปแล้วลูกค้าจะได้เห็นคลิปไวขึ้นนะคะ เราจะได้แบ่งปันไม้สวยๆกัน หรือกดติดตามเอาไว้อัปเดตหน้าไม้ก็ได้สำหรับผู้ที่ชื่นชอบบอนสีแต่ยังไม่มีเวลาเลี้ยงดูเนาะ ก็สามารถดูไว้อัปเดตหน้าไม้ได้ ค่อยๆดูค่อยๆศึกษาวิธีกันไปก่อนก็ได้นะคะ หรือจะเอาไว้ซื้อใบกัมปูหรือไม้ค้ำบอนแม่ค้าได้นะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องฝากช่องไว้ด้วยนะคะ มาแม่ค้าพามาดูไม้ค้ำบอนนะคะ มีของแล้วนะคะ แม่ค้าจะทำเป็นแบบล้อมลวดเส้นเดียวนะคะ 1 ชุดจะมีทั้งหมด 20 อันนะ 1 ชุดจะมีทั้งหมด 20 อันแบบล้อมลวดเส้นเดียว 1 ต้นใช้ 1 อันเท่านั้นนะคะ เอาไปล้อมไว้เผื่อใครเลี้ยงเป็นกอนะคะ หรือจะล้อมแบบว่าประคองใบเขาก็ได้ ช่วงนี้หน้าฝนลูกค้าบางทีไม้ต้นใหญ่ๆก้านอวบๆอย่างเงี้ย มันโดนน้ำฝนใบหนักเม็ดหนักๆแล้วมันจะกรอบเนาะ เสียดายถ้าใบเขาหักไปเนาะ บอนสีเป็นไม้โชว์ใบนะคะ ลูกค้ากว่าจะแตกกัดสีกัดลายหน้าแท้ออกมานะ ฝนตกกระหน่ำลมพัดทีใบไปหมดเลย นะคะ เอาไม้ค้ำบอนอันนี้ไปช่วยประคองเขาไว้ได้นะคะ เอาไปล้อมเอาไว้ได้เลย ฝนตกหนักแค่ไหนก็ไม่ยั่นนะคะ ฟอร์มมันจะได้ไม่อ้าไม่หัก เพราะเมื่อใดที่เขาอ้าแล้วอะมันก็ต้องเด็ดทิ้งอย่างเดียวเนาะ ถ้าใบมันหักแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นกันไว้ดีกว่าแก้ลูกค้าเอาไปใช้ได้เลย 1 เซตจะมีทั้งหมด 20 อันนะคะ แล้วก็จะแถมชุดบำรุงบอนสี สำหรับบอนสีนอกตู้ให้ด้วยก็จะมียากันเชื้อรานะคะ ตัวนี้ใช้แค่1ปลายช้อนนะคะ ต่อน้ำ5ลิตร 1ช้อนเต็ม 1ช้อนตวงอันนี้ที่ให้ไปต่อน้ำ5ลิตรนะคะ และอันนี้ก็เป็นสตาร์เกิลจีกำจัดเพลี้ยและแมลงในดินก็โรยบนหน้าดินเล็กน้อย ปุ๋ยเม็ดออสโมโคสก็เช่นเดียวกันนะคะ โรยตามไซส์กระถาง ถ้ากระถาง8นิ้วก็โรยไปเลยสัก 8-9 เม็ดก็ได้ กระถาง6นิ้วก็ใส่ไปสัก 6-7 เม็ดเนาะ อย่าไปใส่เยอะนะคะ อย่าไปใส่เยอะ เขาจะค่อยละลาย ตัวยาจะค่อยละลายซึมลงในดินเองเมื่อเรารดน้ำทุกวันนะคะ อันนี้เหมาะสำหรับการบำรุงบอนสีนอกตู้ก็จะมีแถมให้ด้วย เนี่ยค่ะ ชุดไม้ค้ำบอนแบบนี้1ชุดนะคะ ราคาอยู่ที่200บาทเท่านั้นนะคะ ส่งฟรี มีปลายทางให้นะคะ ใครสนใจอยากรับไม้ค้ำบอนแจ้งแม่ค้าได้เลยว่า เอาไม้ค้ำ1ชุดจ้า อันนี้ทำแบบล้อมนะคะ ลวดเส้นเดียว ไม้ค้ำจะมีอีกแบบหนึ่งคือค้ำเดี่ยว ค้ำเดี่ยวคือก้านละ1อัน อันนั้นเขาไว้สำหรับจัดพวกฟอร์มประกวดนะคะ เอาไว้โชว์สวยๆ จัดชั้นฟอร์มขึ้นมาให้ดูสวยๆเนาะ แต่ถ้าเราอยู่บ้านๆของเราแบบนี้ใช้แบบนี้จะคุ้มที่สุดนะคะ ชุดละ200 ส่งฟรีมีปลายทางสำหรับไม้ค้ำบอน แล้วก็มาต่อกันด้วยใบก้ามปูนะคะ ใบก้ามปูแม่ค้าจะแพ็คให้เป็นกล่องแบบนี้เนาะ 1กล่องบรรจุ5กิโลนะคะ โอนอยู่ที่130บาท ปลายทางอยู่ที่170บาท ปลายทางถ้ารับ10กิโลจะอยู่ที่300บาทนะคะ จะแพ็คเป็นถุงละ1กิโลแบบเนี้ยให้ทั้งหมด5ถุงนะคะ 1กล่องจะมี5ถุง ใบสวยผุดำธรรมชาติแบบนี้เลย ของแม่ค้าเป็นใบล้วนนะคะ ไม่ได้ผสมแกลบหรือขุยมะพร้าวแต่อย่างใด นี่นะคะ สวยมากนะคะ อุ้มน้ำเก็บความชื้นได้ดีจ้ะ ใครสนใจใบก้ามปูสามารถสั่งได้ ใครยังไม่เคยลอง ลองได้ กล่องเดียวก็ได้ ราคาที่แจ้งไปรวมส่งให้หมดแล้วนะคะ สำหรับใบก้ามปูนะ ลองดูแล้วจะติดใจนะคะ อ่ะ มาดูบอนสีกันคลิปนี้นะคะ 49 บาททุกต้น ซื้อ 5 แถม 1 นะคะ ค่าส่งเหมาเหมา 50 บาทนะจ๊ะ สะดวกโอนหรือปลายทางแจ้งแม่ค้าได้เลยนะคะมาดูการเริ่มต้นที่อันนี้เนาะ สาวนครชัยศรีนะคะ เปิดด่างกันมาแล้วแบบนี้นะ สาวนครชัยศรี 49 บาท มีอยู่ 3 ต้น บางชนิดมีจำนวนจำกัดนะคะ ส่วนบางชนิดก็อาจจะมีจำนวนมากกว่าที่เห็นในคลิปเนาะ เดี๋ยวแม่ค้าแจ้งเนาะ ลูกค้าจดชื่อบอนมาว่าอยากได้ต้นอะไรนะจ๊ะ อันนี้สาวนครชัยศรี อันนี้จะมีแค่3ต้นเลย แล้วก็อันนี้จะมาเป็นพรเจ้าสัวนะคะ พรเจ้าสัวหน้าด่างๆแบบนี้เลยนะคะ มี3ต้น มี3ต้นนะคะ พรเจ้าสัวราคาเดียวกันเนาะแม่ค้าไม่ต้องขานราคาทุกต้นก็ได้เนาะ 49 บาททุกต้นลูกค้าซื้อ 5 แถม 1 ค่าส่งเหมา50นี่พรเจ้าสัวมี 3 ต้น ด้านหลังตรงนี้เป็นฮันนี่ดิวนะคะฮันนี่ดิวเป็นไม้หน้าออกเปอะๆด่างๆแบบนี้เลยนะคะฮันนี่ดิวออกสวยๆเล็กๆออกเขียวเห็นไหมโตขึ้นเขาจะเริ่มผัดหน้าออกเป็นสีเหลืองอ่อนๆเขียวอ่อนๆนะคะแล้วเขาก็จะมีความป้ายชมพูเข้ามาเนี่ยอย่างนี้เริ่มป้ายแล้วนะคะเขาจะมีความป้ายชมพูเข้ามาด้วยเอาไป เขาชอบแดดเนาะไปออกแดดสักหน่อยหนึ่งก็ได้หน้าเขาจะกัดออกชมพูนะคะฮันนี่ดิวมีมาทั้งหมด6ต้นนะคะฟอร์มสวยๆฟอร์มพุ่งแล้วลูกค้าไปอัพขึ้นไซส์กระถาง6ได้เลยด้านหลังตรงนี้เป็น หลวงพ่อพูนนะคะบอนใบไผ่กัดสีมาแล้วแบบนี้เลย49 บาทเช่นเดียวกัน ขยับมาตรงนี้เป็นเดือนมกราคมจ้ะ49 บาทซื้อ5แถม1นะลูกค้าเลือกต้นแถมในคลิปได้เลยเอาอันไหนอะไรต้นไหนแจ้งแม่ค้าได้เลยค่าส่งจะเป็นเหมา50 บาท นะคะซื้อ5แถม1ซื้อ10แถม2ซื้อ15แถม3อย่างเงี้ยคือเบิ้ลไปเรื่อยๆนะลูกค้าแต่ว่าขั้นต่ำถ้าใครเอาไม่ถึง5ต้นขั้นต่ำแม่ค้าก็ขอสัก3ต้นขึ้นไปแพ็คจัดส่งให้นะคะบางทีถูกใจไม่ถึง5อยากได้แค่3หรืองบประมาณมีจำกัดก็เอาที่ลูกค้าสะดวกเลยโอนหรือปลายทางแจ้งกันได้ขั้นต่ำขอสัก3ต้นขึ้นไปน้องเป็นไม้กระถาง4นิ้วเท่านั้นเองนะคะแล้วก็ถ้าใครถูกใจได้ถึง5ต้นแถมให้เลยอีก1ต้นเลือกต้นแถมในคลิปนะคะต่อมาด้านหลังตรงนี้ชื่อว่าเทราปตีนะคะเทราปตีมีมา6กระถางนะคะ49 บาท ด้านหลังอันนี้ชื่อว่าหยกภูตะวันนะคะหยกภูตะวัน49 บาทเช่นเดียวกันเริ่มกัดสีกัดลายมาแล้วนะก้านดำนะคะเล็กๆใบเขียวโตขึ้นกัดลายแดงขึ้นมาเต็มใบนะคะโตขึ้นยิ่งโตยิ่งสวยเลี้ยงง่ายนะคะหยกภูตะวัน ขยับมาตรงนี้จ้ะนายทองเหม็นนะคะตับวีรชนกัดสีกัดลายเริ่มกัดสีกัดลายมาแล้วแบบนี้นะคะนายทองเหม็น49 บาทมี4ต้น อันนี้ทองประกายแสดจ้า ทองประกายแสดโตขึ้นสวยเด้อกัดสีแดงกระจายเข้าไปเต็มใบนะคะไม้บางอย่างถ้าเป็นไม้กัดสีเล็กๆเวลาเลี้ยงเขาจะดูเหมือนเขียวใช่ไหมดูไม่มีเสน่ห์ดูไม่น่าดึงดูดเลยนะคะยกตัวอย่างเช่นทศกัณฐ์เรืองพระนารายณ์จะสวยจัดนะคะสวยแบบสวยไม่หยุดฉุดไม่อยู่ตอนโตนะคะตอนเขาใบแก่หน้าแท้เขาเรียกหน้าแท้นะคะหน้าแท้เขาสวยมากนะคะตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะเลี้ยงไม้กัดสีต้องใจเย็นๆเลี้ยงง่ายนะคะให้เขาเจริญเติบโตไปเรื่อยๆใบใหม่หลอดใหม่ขึ้นมาเขาก็จะเปิดสีเปิดหน้าแท้เขาขึ้นมาเรื่อยๆนะจ๊ะทองประกายแสดมี2ต้นค่ะ ทางด้านนี้นะคะอันนี้เป็นหลวงปู่ทิมนะคะมี3ต้น หลวงปู่ทิมมี3ต้นนะคะจะติดด่างๆเหลือบๆแบบนี้นะคะมี3ต้นหลวงปู่ทิมโตขึ้นกระดูกสีน้ำตาลขึ้นมาเต็มใบนะคะเอาไปไล่แดดสักนิดนึงนะคะเดี๋ยวเขาจะเปิดออกชมพูเรื่อยๆนะคะเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเปิดออกชมพูหน้าชมพูขึ้นมาเรื่อยๆอันนี้จะเริ่มมาแล้วเนี่ยอันนี้ก็เริ่มมาแล้วนะคะกัดหน้าชมพูขึ้นไปเรื่อยๆนะคะหลวงปู่ทิมมี3ต้น49 บาท ด้านหลังตรงนี้เป็นปัทมราชนะคะ เนี่ยเป็นใบออกใบพัดเนาะแบบนี้เนาะมีมา3ต้น คัดมาให้3ต้น จะออกเหลือบๆป้ายๆแบบเนี้ยป้ายน้ำตาลเหลือบๆแดงแบบนี้เนาะคัดมาให้3ต้นนะคะ ก็49บาท ด้านหลังอีก3ต้นเป็นเจ้าสาวนะคะ เจ้าสาวติดป้ายๆมาแล้วแบบนี้เนาะ49บาทเช่นเดียวกัน มาตรงนี้จ้าเป็นเจ้าปอแก้วนะคะ เจ้าปอแก้วมี4ต้น หน้าด่างๆลายปลาคาร์ฟแบบนี้เลยนะคะ49บาทเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็จะมีเป็นโวเคโนนะคะโวเคโนวันนี้มี5กระถาง จะเป็นตัวติดด่างมาแล้วทั้งหมดแบบนี้นะคะ ทุกต้นทุกต้นจะติดด่างมาทั้งหมดแล้วแบบนี้นะคะ ให้ไป49เช่นเดียวกัน ด้านหลังตรงนี้อันนี้จะเป็น โชคล่ำซำนะคะ โชคล่ำซำก็คัดตัวติดด่างแบบนี้มาให้ นะคะสกิดด่างแบบนี้มาให้ด่างชมพูเข้มๆเลย โชคล่ำซำนะคะ นี่จ้ะเอาไป49บาทเช่นเดียวกัน ด้านหลัง อันนี้มีอยู่2ต้น แบบหนึ่งนะ อันนี้นะคะณเมืองนนท์นะคะณเมืองนนท์ติดด่างนะ มีเชื้อด่างนะคะ คัดมาให้ได้2ต้นนะ49บาทนะคะณเมืองนนท์ ขยับมาตรงนี้จ้าหงดารุณนะคะ หงดารุณได้มา3กระถาง หงดารุณ49บาทเช่นเดียวกัน เริ่มกัดสีกัดลายแล้วเอาไปเลี้ยงต่อได้เลย เอาไปแล้วไป up size กระถางได้เลยนะลูกค้ารากมันทะลุกระถางแล้วทุกต้นนะคะ รากขาวอวบสมบูรณ์ up ขึ้นไซส์กระถาง6ก็ได้ ถ้าขึ้นเป็นฟอร์มกอก็ขึ้นสักกระถาง9ก็ได้นะคะ ใส่ไปสัก3ต้นในกระถางเนาะนี่นะจ๊ะหงดารุณ49บาทเท่านั้น รากทะลุกระถางทุกต้นนะลูกค้า อ่ะ แล้วก็ขยับมาตรงนี้จ้ะ อันนี้เป็นเรืองพระนารายณ์นะคะ ดู รากยาวเฟื้อยเลย เรืองพระนารายณ์นะคะ มีมา6ต้น มีมากกว่า6แหละ ถ้าใครอยากรับไปเป็นกอนะ เรืองพระนารายณ์นี่สวยสุดใจนะคะ โตขึ้นเป็นไม้เก่า นะคะ เป็นไม้เก่า วันนี้เอาไปเลย49บาท อยากรับกี่ต้น อยากเอาไปทำกอไหมนะจ๊ะ แบ่งปันให้นะ โตขึ้นยิ่งโตยิ่งสวยจ้ะ ลวดลายออกทรงใบไทยสะโพกกว้าง ปลายใบแหลม แล้วก็มี curve เป็นทรงสวยนะคะ เรืองพระนารายณ์49บาท ด้านหลังนะจ๊ะ สาววารินนี่ก็สวยไม่แพ้ใครเหมือนกัน สาววาริน49บาทนะคะ โตขึ้นกระดูกกัดแดงเต็มใบ พื้นใบออกสีเหลืองอมเขียว แล้วก็ จะออกชมพูนวลๆ ออกสว่างกว่านี้ โตขึ้นจะสว่างกว่านี้ ออกขาวๆ อมเขียวอมเหลือง แล้วก็ชมพูนวลๆเล็กๆนะคะ สาววารินนะคะ49บาท ตรงนี้เป็นชมพูทวีปนะคะ ป้ายสวย ป้ายแดง ป้ายจัดแบบนี้เลย เอาไปที่49บาทเช่นเดียวกันนะคะ มีอยู่6ต้นเท่านั้น แล้วก็เป็นอันนี้สุพรรณหงส์นะคะ สุพรรณหงส์ก็49บาทจ้ะ มีมา3ต้นนะ สุพรรณหงส์ค่ะ แล้วก็สุดท้ายของเราตรงนี้มีชื่อว่าหงฟ้านะคะ ไม้ตัวนี้สวยนะคะ โตขึ้นขอบใบเขาเป็นสีแดง กัดเม็ดสีชมพูสะท้อนแสงนะคะ เป็นชมพูเข้มๆเลยนะ เม็ดเขาสีชมพูสะท้อนแสงแบบนี้นะคะ ยิ่งโตขึ้น หน้าเขาจะเปิดขาวขึ้นสว่างขึ้นกว่านี้นะคะ หงฟ้านะจ๊ะ 49 บาทเช่นเดียวกัน มีทั้งหมด 6 ต้นนะ เม็ดเขาสวยนะ ขอบใบตัดแดงนะจ๊ะ โตขึ้น นะโตขึ้นเม็ดเขาจะเล็กๆๆๆๆๆสวยนะ หงฟ้า 49 บาทนะคะ มีมา 6 ต้นจ้า เรียบร้อยนะสำหรับคลิปนี้มีไม้ประมาณนี้จ้ะ ถูกใจต้นไหนอะไรยังไงจดชื่อให้แม่ค้านะ ซื้อ 5 แถม 1 ซื้อ 10 แถม 2 15 แถม 3 คือบวกไปเรื่อยๆเลย ค่าส่งเหมาเหมา 50 บาทนะคะ ขั้นต่ำขอสัก 3 ต้นขึ้นไปจัดส่งให้นะ ถ้าเผื่อถูกใจไม่ถึง 5 ต้นก็เอา 3 ต้นก็ได้นะคะ จัดส่งให้สะดวกโอนหรือปลายทางแจ้งแม่ค้าได้เลย แพ็คจะส่งให้พรุ่งนี้นะคะ วันพุธ ใครอยากได้ไม้ค้ำบอน ใครอยากได้ใบก้ามปูก็สามารถสั่งได้ ไม่ซื้อบอนสีไม่เป็นไรค่ะ สั่งอย่างอื่นได้ แล้วก็ ต้นเดือนหน้านะคะ ต้นเดือนหน้ามกราแม่ค้าจะมีกระยาสารทมาขายแล้วนะ 1 ปีเปิดเตาครั้งเดียวนะลูกค้า ปีที่แล้วใครลองชิมแล้วติดใจนะคะ เตรียมเลย เตรียมเลย อาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้านะคะ เดี๋ยวเปิดเตากวนใหม่ๆ แล้วจะเอามา นำเสนอให้ดูนะ ใครเคยกินครั้งที่แล้ว อร่อยมากนะคะ หวานน้อยกระยาสารทนะคะ ฝากยังไงก็ฝากติดตามด้วย ไม่ซื้อบอนไม่เป็นไร รอมาซื้อขนมแม่ค้าก็ได้นะคะ จ้าเช่นเคยมีความสุขสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า